ให้เราดูก่อนว่ามีกี่ตัว 1 2 3 4 5 มีประมาณ 5 ตัว ตัวเลขก็สม่ำเสมอไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงน่าจะเป็นอนุกรม 1 ชุด 1 ชุด เป็นอนุกรมเพิ่มหรือลด เพิ่มก็แสดงว่า เป็นเพิ่ม เพิ่มเป็นได้อะไรบ้าง บวก คูณ ยกกำลัง ทำไมต้องสอนแบบนี้ เวลาเราฝึกทำโจทย์อนุกรมให้ทำ pattern แบบนี้เลยทำแบบนี้เลยแล้วเราจะเข้าใจระบบว่าเราจะหาคำตอบมันด้วยวิธีไหนดี ด้วยวิธีไหนดีเห็นมีเลขยกกำลังไหม คำว่าเลขยกกำลังไหมให้เราไปทำเลขยกกำลัง1ถึง10 1ถึง10ให้ทำยกกำลัง2และยกกำลัง3ไว้ ทำปิ้นหรือเขียนแปะไว้บ้านก็ได้ ยกกำลัง2ก็คือสมมติว่าถ้ามันเป็นเลขยกกำลัง1ยกกำลัง2ก็ได้1 2ยกกำลัง2ได้เท่ากับ4 3ยกกำลัง2ได้เท่ากับ9เราเห็นไหม3ยกกำลัง2ได้เท่ากับ9 4ยกกำลัง2ได้เท่ากับ16 5ยกกำลัง2ได้เท่ากับ25คำที่พี่แป้งบอกว่าเราเห็นเลขยกกำลังไหมก็คือเราเห็น25เห็น16เห็น9เห็น4ไหมในนี้มีไหมที่บ่งชี้ว่าเป็นเลขยกกำลังไม่มี แต่ถ้ามันมีใกล้เคียงเพราะมันมียกกำลังแล้วบวกเข้ายกกำลังแล้วลบออกก็มีนะ ดังนั้นแต่เราดูตรงเนี้ยมันเป็นเพิ่มแบบธรรมดาไม่เห็นเลขยกกำลังแล้วก็ตัดยกกำลังออกแล้วคูณล่ะอ้าว3คูณ2ได้6 3คูณ2ได้6 6คูณ2ได้12แต่12คูณ2มันได้24อันนี้แค่23มันไม่ตรงตัวก็ไม่น่าจะใช่คูณถ้าไม่น่าจะใช่คูณ ก็จะเป็นบวกธรรมดาเราก็ลองเลย บวก3แต่ถ้าเราบอกว่าเราวิเคราะห์ยกกำลังแล้วคูณไม่ได้เรามาเป็นบวกพอมาเป็นบวกแล้วไม่มีตัวเลือกเราควรมาดูว่ามันคูณแล้วมันบวกเข้าไหม คูณแล้วลบออกไหมหรือว่าคูณแล้วไปหาร มันยกกำลังแล้วหารเพิ่มไหมอะไรเงี้ยเราค่อยมาดูแต่เราทำตาม pattern นี้ไปก่อนถ้าเราทำตาม pattern ที่พี่แป้งบอกไปก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะได้คำตอบแล้ว เพราะเราทำการวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเป็นอนุกรม1ชุดแล้วเป็นแบบเพิ่ม เป็นได้บวกคูณยกกำลังในนี้ไม่เห็นเลขยกกำลัง เลขคูณก็ถ้าเป็นคูณ2คูณ2แล้วนี่คูณ2ก็ต้องเป็น24นี่เป็น23ไม่น่าจะใช่การคูณน่าจะเป็นการบวก บวก6 12บวกอะไรได้ <coughs> โทษได้23บวก11แล้ว23บวกอะไรได้41บวก18ใส่บวกเข้าไปด้วยได้เป็นอนุกรมอีกหนึ่งแถวถ้าเราหาช่องห่างลงมาแบบนี้ได้อนุกรมหนึ่งแถวแล้วก็มาดูความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่เห็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนยังไม่เป็นระบบลองลงไปอีกชั้นหนึ่งเพราะเราวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วว่ามันต้องเป็นบวก บวก3 6กับ11บวก5 11กับ8บวก7อ้าว3 5 7เราเห็นยัง3 5 7นี่เป็นแพทเทิร์นเป็นระบบยังเป็นระบบแล้ว3 5 7เป็นเลขอะไรเป็นเลขคู่เอ้ยเป็นเลขคี่พูดผิดตัวต่อไป3 5 7แล้วก็เป็น9เป็นเลขคี่ถูกไหม9บวกกับ8เป็น17ใส่7ทด1เรามาบวกกับอีก1เป็น27 27เสร็จแล้วบวกขึ้นมา7บวก1เป็น8แล้วก็2บวก6เป็น2บวก4เป็น6เป็น68 68มีในตัวเลือกให้เราเลือกไหม มีในตัวเลือกให้เราเลือกไหมมีเราก็ตอบเลย68